สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เพราะว่าเราได้ข่าวมาว่ามีเจ้าสองของสวนนะคะ ท่านหนึ่งนะคะเขารักบอนสีและรักการปลูกต้นไม้มากๆค่ะ แล้วก็เขามีบอนสีเก่าๆสวยๆเยอะมากๆเลย ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็เลยต้องมาค่ะ ต้องพาเพื่อนๆมาชมให้ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปชมพร้อม ๆ กันนะคะว่าเขามีบอนสีอะไรบ้างและก็สวยงามขนาดไหนนะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องแม่เปล่งล้านวิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปบ้านเขากันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปบ้านหนองไผ่ เอ้ยไม่ใช่บ้านซับน้อยนะคะ ที่จะไปดูบอนสีสวยๆนั่นเองนะคะ เราได้ข่าวมาว่าเจ้าของบ้านเนี้ยนะคะเขามีบอนสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราขับรถไปกันนะคะ ประมาณ 70 กิโลเมตร 80 กิโลเมตรจากบ้านฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ จากฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยประมาณ 80 กิโลเมตรค่ะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ ถึงแล้วค่ะ อันนี้คือบ้านนะคะ บ้านเจ้าของสวนโอ้ยตายแล้ว บ้านหรือวังกันเนี่ย เดี๋ยวนะคะ โอ้ย ทีนี้เราก็ได้เดินมาตรงนี้นะคะ โอ้ยดูสิคะ แค่เดินเข้ามาสวนบอนเขาก็สวยแล้ว นู่นน่าจะเป็นเจ้าของนะคะ ว้าว สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอชมสวนหน่อยนะคะ เนี่ยมาเห็นต้นแรกเลยคุณ
ชมอย่างเดียวใช่ไหมคะไม่ได้มาขโมยใช่ไหม
ไม่ได้ขโมยค่ะ ไม่ได้ขโมย
โอเคได้ได้
<laughs> อันนี้บอนสีอะไรคะเนี่ยไม่เคยเห็นเลยค่ะคุณ
ทับทิมชมพูไงคะ
ว้าวทำไมสวยขนาดนี้คะฟาร์มคุณแม่เปล่งไม่ได้สวยขนาดนี้เลย
สวยเหมือนคนปลูกไง
อ๋อสวยเป็นคนปลูกเจ้าของบอกว่า
ใช่ จะบอกว่าโดนแล้วนางวันทองฉันโดนแล้ว
โอ้อันนี้คือนางวันทองเหรอคะไม่เคยเห็นโอ้อันนี้เขาเรียกนางวันทองเหรอคะ
เว้ ย นางวันทองโดนแล้วครับ
เวลา
โดนแล้วครับ
อ๋อโดนแล้วโอเค
เห็นไหมครับอ้วนเลย
โอ้
เป็นคน
มีขโมยมาแล้วค่ะ ไม่ใช่คนถ่ายคลิปนะคะ ไม่ใช่แอดมินนะคะ อันนี้มีขโมยมาขโมยใบนางวันทองไปหนึ่งอันนะคะ
อันนี้สัจธรรมสวยไหม
อ๋อสัจธรรมก็สวยนะคะ
มีลูกแล้วสัจธรรมอ่ะ
สวยค่ะสวยอุ้ยอันนี้สัจธรรม
เผื่ อเพื่อนขอไง
อ๋อค่ะ
บอกไว้ก่อนว่ามีลูกแล้ว <laughs> จะต้องให้มันไหมมันเนี่ย
<laughs> นี่เดี๋ยวนะคะ ด้านนี้นะคะเพื่อนๆ
ยังไม่ได้ลงกระถางเลยเยอะมาก ไม่มีเวลา แต่ก็
อันนั้นองคุลีมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันนะคะ
ใช่
ว่ามีอะไรบ้างสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ คือดูแบบยังไม่ทั่วเลยหลงรักเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ต้นอะไรคะคุณ
อันนี้ธิดาแม่กลอง
ว้าวสวยจังเลยสีดำแม่กองกัดสีแล้วแต่ก่อนเขาจะเป็นโอ้อีกสีหนึ่งโอ้ยตายแล้วสวยมาก
กัดสีแล้ว เทพมณีทองก็สวยเทพมณีทองก็สวย
เพื่อนๆคะนี่สวยจริง ๆนะคะเขาไม่ได้เปิดให้ชมนะคะ แต่ว่าเขาเปิด ปลูกไว้เพื่อความด้วยความรักจริง ๆนะคะ ก็มีต้นไม้หลากหลายมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้อะไรคะเนี่ยกวนอูปะ
อันนี้ปีกินารี
อ๋อปีกินนารี
อันนี้ไม่แน่ใจว่าสอบพิญญาหรือราชินี
เนาะสวยมากเหมือนของที่บ้านนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ทราบว่าอะไรเหมือนกันเราขายเราแบ่งปันไปในนามสอพิญญาแต่ไม่น่าจะใช่อุ๊ย
ยังดูไม่ออก อันนี้ฮองเฮา เท้าพันตา
อันนี้คืออะไรคะ พระนคร
พระนคร
ว้าวพระนครต้นใหญ่มากคุณเลี้ยงนอกตู้ทุกอันเลยเหรอคะ
ใช่
ไม่ได้มีในตู้เลย
ไม่เราอยากให้เขาแข็งแรงโดยธรรมชาติ
โอ้ ทีเนี้ยสวนนี้นะคะก็จะเลี้ยง นอกตู้อย่างเดียวเลยแล้วรดน้ำยังไงคะเนี่ย
ก็ลดตามอารมณ์
เอารดตามอารมณ์
ตามอารมณ์
<laughs> คือรดตามกกไปเลยใช่ไหมไม่ได้ใส่ตรงถาดโอ้ค่ะ
ใช่ใช่ ใส่ถาดด้วยบางอันก็ต้องใส่ถาดบางอันก็แค่ตามกกเขาก็อยู่ได้
โอ้ค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆดู
สีปราดกัดสีแล้ว
สีปาดก็สวยเนาะโอ้ยสวยจริงๆอันนั้นเขาเรียกว่า
สีบุรีรัมย์
สีบุรีรัมย์สวยมากเดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆนะคะนี่คือสีบุรีรัมย์ของเขานะคะกัดสีเหมือนผ้าไหมเลยค่ะเพื่อนๆสวยจริงๆสวยมากสวยแบบว่าไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยนะคะเพื่อนๆสวยจริงๆนะคะ
พี่นิด อันนี้ทับทิมทองดูสีมันเลยพี่นิด
ว้าวสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ
ทิมทองสวยมาก
เราโอ้ยโชคดีมากๆเลยนะคะที่ได้มาเจอสวนบอนสีสวนนี้นะคะเขาปลูกบอนสีนอกตู้นะคะเพื่อนๆจะบอกว่าเขาปลูกแล้วเขาดูแลได้งดงามมากๆเลยค่ะบอนสีนะคะแตกกอใหญ่นะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ โอ้ยนะสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้โอ้ไก่ต่างๆนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนใดนะคะรักการปลูกบอนสีนะคะไม่ต้องคิดมากเลยนะคะเลี้ยงดูแบบธรรมชาติค่ะ ปุ๋ยผสมเองค่ะไม่ต้องไปซื้อที่ไหนเลยนะคะตามแบบที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งเลยนะคะเพราะว่า บ้านนี้นะคะเขาก็ดูช่องฟาร์มคุณแม่เปล่งมาตลอดค่ะแล้วเขาก็ใช้สูตรเดียวกันนี่เลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะสวยงามมากๆเลยเห็นไหมคะ ยังไงเนี่ยเพื่อนๆมีอะไรสอบถามนะคะหรือว่าอยากรู้ว่าเขาใช้สูตรอะไรนะคะไปคลิกดูนะคะช่องฟาร์มคุณแม่เปล่งกันได้เลยนะคะเราใช้เหมือนกันเลยค่ะสำหรับฟาร์มนี้จะบอกว่าสวนนี้นะคะก็เป็นสวนเพื่อนเราเองเราคิดว่าเอ๊ะเขาปลูกยังไงนะคะโอ้ my god เขาปลูกได้สวยงดงามมากเลยนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ก็นั่นนะสิเดี๋ยวให้ นี่ลูกไม้มาจากฟาร์มคุณแม่เป่ง
ก็อ๋ออันนี้มาจากฟาร์มคุณแม่เปล่งลูกไม้โอ้มาผสมแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ ใช่ปลูกรวมๆไว้ก่อน
โอ้สวยจัง
เดี๋ยวมันโตแล้วค่อยแยก
ว้าวสวยจริงๆค่ะ
จะบอกว่ากระถางหมด
ยัง อ๋อ ทั้งหมด
นี่ใช่ไหม
ก็ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่องฟาร์มคุณแม่เปล่งไว้นะคะ
นี่อันนี้เอามาจากฟาร์ม แม่เป่ง ใช่
แล้วเราก็จะมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับการปลูกบอนสีแล้วก็ต้นไม้ฟอกอากาศนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ หนูก็ปลูกยัดยัดยัดไป